เปิดใจครั้งแรกกับพิชญ์กาไชย รับคบมารีเบรินเนอร์ได้หนึ่งปี ชอบความเป็นธรรมชาติ เป็นอีกคู่นะคะที่ถูกจับตาความสัมพันธ์มานานแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ฟังจากปากของเจ้าตัวแบบชัดเจนว่าสถานะเป็นยังไงสำหรับพิชญ์กาไชยและมารีเบรินเนอร์ ล่าสุดหนุ่มพิชญ์นั้นได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องนี้แบบไม่มีกั๊กเป็นครั้งแรกกับทาง Nine Entertain ค่ะ และก็ยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับมารีได้หนึ่งปีแล้ว ถามว่าเจอกันได้ยังไง มารีเป็นเพื่อนกับพวกพิมถา ก็ได้เจอกันช่วงช่วงโควิด แต่ก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้เจอกันมาก ก็เลยไม่ได้ออกสื่อมาก ที่เปิดใจคุยกัน น่าจะเพราะคล้ายๆกัน ฝรั่งฝรั่งหน่อย เราเองก็ค่อนข้างตรงๆเรื่องจีบ เป็นการคุยกันมากกว่า คุยไปเรื่อยๆก็ชินไปเอง เรารู้สึกว่าคนนี้ตรงดี ก็เลยเริ่มคุยกันมากขึ้น ความน่ารักของเขาคือ ความเป็นธรรมชาติ ค่อนข้างจะธรรมชาติ ส่วนไม่ค่อยออกตัวแรงหรือว่าเปิดตัว คือตนเคยผ่านมาหมดแล้ว ทั้งแบบเปิดไม่เปิด คนชอบยึดโซเชียลมีเดียเป็นหลักว่าเปิดตัวหรือไม่ แต่ตนก็ออกไปไหนตามปกติ ใช้ชีวิตตามปกติ เรื่องรูปปกติ ตนก็ สองถึงสาม อาทิตย์ลงหนึ่งรูป คือไม่ค่อย active ในออนไลน์ ถ้าจะลงรูปคู่ก็ลงได้ ถ้ามีโอกาสต้องลงไม่มีปัญหา แค่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้น ถามว่าเรียกแฟนได้ไหม พิชญ์บอกว่าไม่รู้ แล้วแต่คนเรียก แต่เราก็ถือว่าศึกษาอยู่ ความรักครั้งนี้ไม่คาดหวัง แต่ก็ทำทุกวันให้ดี ถ้ามันจะ work ตนก็ผ่านมาเยอะ รู้สึกว่าแค่ moment ที่เราอยู่ ทำให้ดีที่สุดก็ happy แล้ว